กราบสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งไกลเนาะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันนี่คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวพรก็ว่าสิมาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่คือเก่านะพี่น้องมีโอกาสก็เลยว่าสิพายเอาบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ มื้อนี้บ่าวพรสิมาตอกผ้าพี่น้อง ไม้เป๊กก็เอามาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นไม้เป๊กเนาะพี่น้อง ไม้ที่ว่าบ่าวพรพากันเฮ็ด จากคลิปก่อนๆนี่พี่น้อง นี่ เฮ็ดมาแล้วก็ประมาณนี้ เอาไม้ไผ่เนาะพี่น้องไว้ มาเฮ็ด แล้วก็ห้อยเสือกใส่ให้มันเป็นลักษณะนี้ อย่าเอามาตอกผ้าพี่น้อง มาตอกบ่อพักน้ำมัน อันเก่ามันหลุดออกหมดเด้อ นี่พี่น้องอันเก่า มันหลุดออกหมด หลายปีแล้วพี่น้อง สองสามปีแล้ว ไม้มันก็ผุก็พังไปหมดอ่ะ ก็เลยสิมาซ่อมแซม แต่ว่าผ้ายังดีอยู่ ก็เลยสิมาเอาเป๊กนี่แหละตอกจิกเขา บ่ให้ผานเพิ่งพี่น้อง ทางนี้ก็เพิ่งเด้อ ลมมามื้อนั้นโอ้ย เกือบผ้าฮื้อออกหมดพี่น้อง ทางนี้ ทางนี้ฮื้อออกหมดจ้ะก็เลย สิมาตอกไว้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบัดลมแห้งๆนี่มันสิ งานเข้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ฮื้อแหละ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ ทางบ่อกุ้งอีกคือเก่าหม้องเฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้อง มันสิมีเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้อง นี่แหละเสียงใบตีน้ำนี่แหละพี่น้อง พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องขอฝาก ช่องให้เด้อพี่น้องช่องบ่าวพรพอกะเทิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องได้เฮ็ดคลิปอีกต่อๆไป มาพี่น้องลงมือกันเลยบัดนี้ อ่ะพี่น้องบัดนี้ บ่าวพรก็ตอกมาแล้วเนาะพี่น้อง พูนตั้งแต่ เกือบมอรถพุ่นแหละพี่น้อง จนมาฮอดพี่แล้วบัดนี้ ยังเหลือหม่องผาอันเพิ่งพี่น้อง ยังเหลือมาฮอดหม่องผาเพิ่งนะพี่น้อง ยังมาตอกฟางนี่อีก แล้วก็ตอกพูนพี่น้อง อ้อมไปทางพุ่น ทางนั้นลุงจอยเพิ่นก็ตอกลัดเลย
พี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่นี่ พบที่กระเซาะอันนั้น บ่จอยพี่น้อง เฮ็ดเวียกนำบ่จอยเด้อพี่น้อง ฝากซ่องนี่เด้อพี่น้อง ซ่องบ่จอย Channel เอ็ม โอ พี่น้อง
เริ่มไหม้แล้ววะ
เริ่มไหม
เปิดแล้ว กำลัง
ลงคลิปสั้นคือขึ้นดี
ก็นะ
ลงคลิปสั้นดี
ชั่วโมงแรก ต้อง ต้องเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆ โอ้พี่น้อง แหลดคักขนาดพี่น้อง ซ้ำแล้วเหย้าไป จนให้เขามาสนอยู่ห่มพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้พี่น้อง ซอยกันก็สิแล้วพี่น้อง เอ้ยว่าพรก็เริ่มได้พี่แล้วพี่น้อง แต่รถมอไซค์ อ้อมจนหอดมาหอดพี่ แล้วเรียบร้อยวันนี้พี่น้อง งาน มื้อนี้ อีกคนแล้วพี่น้องสองปีพุ่น จนไม่ผุพุ่นยังไงมาสอบไม่อีกพี่น้อง แหลดเทียงฟ้าเลย ฮะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็คือเก่าพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนที่เขามาเบิ่งมาส้ม เอาไว้พอกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี